ครับร้าน HUDCHEW Airsoft กันครับเพื่อนๆอยู่กับผมช่างนัน Airsoft กันนะครับ หลายคนทักมาถามนะครับว่าเอ้ยพี่อยากจะเล่นปืนบีบีกันยาวสักกระบอกหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อนๆ ทำแบบไหนดีอะไรยังไงดี ผมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าร้านผมเนี่ยไม่ได้ขายปืนยาวแบบมือหนึ่งนะครับ เพราะตัวผมเนี่ยเป็นผู้เล่นมาก่อนนะครับ แล้วผมมองว่าปืนยาวมือหนึ่งนั้นมันแพงเกิน แล้วมันก็ คือมันได้ไม่คุ้มอ่ะมันได้ไม่คุ้ม ว่าง่ายๆก็คือปืนกระบอกหนึ่งเนี่ยเกือบหมื่นเพื่อนๆอาตีซะว่า แปดพัน นะ ชุดพลังงานชุดอะไรอีกร้านเขาชาร์จไป พันสองร้อย เก้าพันสองร้อย แล้วเพื่อนๆค่าส่งอีกสองร้อยอุ้ยนี่เกือบหมื่นแล้วยังไม่ได้แต่งอีกนะครับยังไม่ได้ซื้อของแต่งซื้ออะไรอีกโหเพื่อนมันจบไปแบบว่าจบเกือบหมื่นอะกระบอกหนึ่งอะถูกปะมันแพงมากแล้วจบเกือบหมื่นเป็นไงเพื่อนภายในก็ยิงแบบโหยิงไม่ดีอะมันก็ต้องเรียงชิมติดเฟสปลั๊กดินทำภายในอีกมันถึงจะยิงดีนะครับวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำว่าเอ้ยถ้าอยากจะเล่นบีบีกันยาวสักกระบอกหนึ่ง เล่นแบบว่า งานประกอบดีกว่านะครับเพราะว่าเราหนึ่งเลยราคาไม่ไม่สูงมากและเราสามารถที่จะเซตปืนเราได้ว่าเอ้ยอยากจะได้รูปทรงแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมที่ท่านจะต้องเสียก็คือ แค่แบตกับที่ชาร์จแค่นั้นเองนะครับที่ท่านที่ท่านที่ท่านจะต้องจ่ายนะครับที่เหลือท่านไม่ต้องจ่ายนะครับเพราะว่าอยากได้แบบไหนคุณบอกผมนะครับผมทำให้ได้ทุกทรงนะครับประมาณนั้นประมาณนั้นก็คือเอ่อเรื่องจะเซ็ตหล่อแต่งนู่นนี่นั่นภายในนะครับคือร้านทำให้ท่านได้หมดนะครับทุกทรงโอ้โหหมามากัดอะไรตรงนี้ <laughs> อ่าโอเคก็ไปแค่นี้แหละเพื่อนคลิปสั้นวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆถ้าอยากจะได้บีบีกันยาวสักกระบอกหนึ่งนะครับก็สั่งร้านHUDCHEW Airsoft กันประกอบได้นะครับยิงดีแต่งหล่อนะครับวันนี้ผมช่างนัน Airsoft กันขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ